สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับโจแจน อี พี ที่ เก้าสิบหก ครับผม วันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุดให้พี่ๆได้แบ่งปันนะครับ หากพี่ๆท่านใดครับ ชื่นชอบพระองค์ไหนสนใจพระองค์ไหนนะครับ โทรมาสอบถาม หรือขอรูปเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ ก็มาดูพระองค์แรกนะครับ อันนี้พระองค์แรกนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อหาค่อนข้างเก่า แล้วก็เนื้อหาแบบ โอ้โห คลาสสิกครับ นี่คือเนื้อหาเก่าคลาสสิกนะครับ เนื้อหาแบบมีอายุเก่าแน่ครับ พระองค์นี้ พระองค์นี้ครับ ถึงเป็นพระที่สภาพใช้มานะครับ แต่ดูหน้านะครับ นี่ครับ ตาเป็นกีบเลยนะครับ ตาพิมพ์นิยมนะครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ริ้วจีวรนะครับ นี่ฮะ สวยๆ คมนี้ครับ ใต้ฐานนะครับ เห็นไหมครับ ใต้ฐานก็จะเป็นช่อ เห็นไหม นี่นะครับ สวยเดิมนะครับ นี่ครับ โอ้โห พระ นี่ครับผม นี่คือรายการที่หนึ่งครับ นี่ฮะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ นี่ครับ เก่าๆนี้ต้องจัดแล้วครับ สามร้อยบาทครับ รายการที่หนึ่งนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เก่าจริงครับ พระองค์นี้ สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สองครับ รายการที่สอง อ่า อันนี้รายการที่สองนะครับ อันนี้เป็นพระรูปหล่อนะครับ เป็นพิมพ์ อ่า พระพุทธครับ พระพุทธ นี่ฮะ นั่งบัวอย่างนี้ฮะ พระมีกริ่งนะครับ นี่ครับ อุดกิ่งด้วยนะครับ นี่ฮะ พระพุทธ นั่งบัวอุดกิ่งนะครับ นี่ฮะ เก่าครับ ผ้านี้เก่าหิ้งบ้านๆเลยนะครับ ผิวหิ้งครับ บ้านๆนะครับ เนื้อหล่อโบราณหล่อเก่าแล้วเนี่ย เนื้อทองผสมนะครับ นี่ฮะ ร่องรอยการอุดกริ่งนะครับ กริ่ง นี่ใบหน้า โอ้ ผิวหิ้งเลยนะครับ โอ้ เก่าจริงผ้านี้ เนื้อหาเก่าๆอย่างนี้นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ พระ นี่ฮะ ศิลปะสวยงาม นั่งบัว จัดไปครับ รายการที่สอง สามร้อยบาทครับ อ่ะ สามร้อยบาท ต้องลุยแล้วนะครับ ต่อไปรายการที่ อ่า การที่สี่ครับ รายการที่สี่ เอานี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จ อันนี้ได้ดูไปดูมาเกศท่านตุ่มๆนี่น่าจะเป็นพระสมเด็จเกศบัวตูมนะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับ นี่ครับผมดูเนื้อหานะครับ โอ้โห เนื้อ เนื้อตุบตับ เนื้อตุบตับ ฐานคมๆ พิมพ์คมนี่ครับ นี่ฮะ สวยงามครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่าครับผม นี่คือรายการที่สามนะครับ โอ้โห เกศบัวตูมนะครับสวยเดิมๆเอาสามร้อยนะครับเกศบัวตูมสามร้อยบาทนะครับ นี่ครับผม สมเด็จ เกศบัวตูมนะครับสามร้อยบาทต่อไปรายการที่สี่ครับ อ่าอันนี้เป็น พระสมเด็จรายการที่สี่นะครับนี่ครับ นี่นะครับสมเด็จเนื้อหาเก่านะครับดูด้านหลังนะครับโอ้โห สวยครับภาพนี้เนื้อหาเก่านี้ นี่ฮะพี่ๆใดดูแล้วนะครับชอบดูแล้วแบบ โอ้มีมนต์เสน่ห์นะครับโทรมาสอบถามโทรมาขอรูปหรือโทรมาปิดก็ได้นะครับนี่ฮะ รายการที่สี่เนื้อหาเก่านี้ฮะ นี่ครับขอที่สามร้อยบาทนะครับ จัดไปครับสามร้อยบาท รายการที่สี่นะครับสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้านะครับผม อันนี้เป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่ครับนี่ฮะ ดูนะครับ พระเนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับ นี่ฮะเก่าจริง ดูเนื้อนะครับ นี่ฮะเนื้อนะครับเนื้อเก่า ข้างหลังก็จะเป็นอะไรหมึก ตายางปั๊มไว้ไม่รู้ที่จริงๆครับ ผมจะให้ดูมวลสารครับให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูมวลสารครับ นี่ฮะมวลสารครับ นี่ครับอันนี้เป็นเศษแบบเหมือนเศษไม้ครับเนี่ย นี่ฮะ นี่ฮะเหมือนไม้จริงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เหมือนเศษไม้ที่อยู่ในองค์พระนะครับนี่ฮะ เป็นไม้ครับนี่ครับแล้วดูเนื้อนะครับ เนื้อเขานี่โอ้โหหนึกนุ่มจริงครับ นี่ฮะเนื้อหาเก่าจริงพระองค์เนี้ย นี่ฮะมีตายางด้วยนะครับอันนี้ไม่ทราบที่ครับว่าเป็นที่ไหนนะครับ นี่เม็ดก้อนเบลเลอร์เลยครับเม็ดมวลสารนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ นี่คือคราบความเก่าครับคราบพวก นี่ฮะความเก่าพวก ตามหิ้งหิ้งตามบ้านเลยนะครับนี่ฮะ ขี้มลงแมลงนี่เกาะติดเต็มเลยนะครับ นี่คือรายการที่ห้านะครับผ้านี้เก่าจริงครับอันนี้ไม่ทราบที่นะครับขอสี่ร้อยบาทครับผ้านี้เนื้อหาเก่าน่าค้นหานะครับขอสี่ร้อยบาทครับ รายการที่ห้านะครับต่อไปรายการที่หกครับ อันนี้รายการที่หกเป็น นี่ดีกว่าครับเป็นพระสมเด็จครับนี่ฮะ พระสมเด็จนะครับพิมพ์สวยๆอย่างนี้ครับดูหลังนะครับ หลังสวยมากครับพระองค์นี้นี่ครับ ดูนะครับหลัง โหหลังแบบเป็นรอยปาดรอยครูดแบบธรรมชาติรอยปริ นี่นะครับ นี่คือ พระสมเด็จนะครับโอ้โหดู นี่ฮะเนื้อหา สวยครับพระองค์นี้ นี่ฮะ รายการที่หกนะครับ เอา เอาสามร้อยเอาจัดไปฮะสามร้อยบาท นี่ฮะสวยอย่างนี้ต้องจัดแล้วครับรายการที่หกสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่เจ็ดครับ อ่า นี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ นี่ฮะรูปหล่อโบราณ ครูบาศรีวิชัยนะครับอันนี้หล่อโบราณจริงครับ นี่ฮะดูครับดูความเก่าดูใบหน้านะครับ นี่นะครับหล่อโบราณครับครูบาศรีวิชัยนะครับเนื้อแบบ เก่าอมเขียวเลยนะครับนี่ครับ โอ้โหดูเนื้อนะครับ นี่ฮะพระเนื้อหาเก่าๆนี้ น่าสะสมครับ ดูใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับความเก่า โอ้สุดยอดครับ การที่ ที่เจ็ดนะครับหล่อโบราณครูบาศรีวิชัยครับนี่ฮะยุคเก่าเลยนะครับ นี่นะครับยุคเก่าเลยนะครับ นี่ครับ ดูง่ายสบายตาครับ รายการที่เจ็ดนะครับ เอาห้าร้อยบาทครับครูบาศรีวิชัย ต่อไปรายการที่แปดครับ รายการที่แปด อันนี้เป็นพระสมเด็จรายการที่แปดครับอันนี้เนื้อสวยสะอาดตาครับนี่ฮะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ แห้งหนึกนุ่มนะครับ ดูนะครับแห้งหนึกนุ่ม โอ้โหนี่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  มวลสารของสมเด็จนะครับ นี่ครับ พระสวยครับพระองค์นี้ นะครับดูด้านข้างนะครับเห็นไหมครับดูเนื้อครับ เนื้อเต็มไปด้วยมวลสารครับมวลสาร หนึกนุ่มครับ ดูด้านหลังนะครับนี่ฮะ นี่เม็ดแดงเห็นไหมครับตาม ธรรมชาติเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ยพระ สวยจริงครับองค์นี้ นี่นะฮะ นี่คือรายการที่แปดนะครับนี่ครับ พระสมเด็จรายการที่แปดนะครับสวยเดิมๆนี่นะครับ สวยมากครับ เอาสี่ร้อยบาทครับสมเด็จรายการที่แปดครับอันนี้บ้านๆเลยนะครับหิ่งๆนะครับ ต่อไปรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้า อันนี้ นี่ครับรายการที่เก้า นี่นะครับเป็นพระสมเด็จอีกพิมพ์นึงครับ นี่ครับเป็นพระสมเด็จที่นี่ฮะสวยงามครับ นี่คือรายการที่เก้านะครับ นี่ครับผม ดูครับ โอ้ยเนื้อ นี่ครับผม นี่คือด้านข้างองค์พระนะครับ นี่ฮะ เก่าครับพระองค์นี้เก่าจริงสมเด็จนี่รอยปี นะฮะรอยปริธรรมชาติแยะธรรมชาตินะครับ นี่ครับพระสมเด็จนะครับรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเอา เอาสามร้อยเอารายการที่เก้า นี่ครับบางๆครับ รายการเก้าสามร้อย ต่อไปนะครับรายการที่สิบครับ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ นี่ฮะ ดูมือครับมือรองนั่งครับ ดูริ้วจีวรนะครับ ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส นี่ครับ สวยเดิมๆครับความเก่านะครับ นี่ใต้ฐานนะครับโอ้โหพระองค์นี้ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สิบนะครับ นี่ครับ สวยจริงครับพระองค์นี้นี่ใต้ฐานนะครับธรรมชาติเลยครับ เอาสามร้อยครับรายการที่สิบนะครับหลวงพ่อเงิน สามร้อยบาทครับต่อไปละรายการที่ อ่า สิบเอ็ดครับ โหวันนี้ สิบเอ็ดนี่ฮะ อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ฮะ นี่ ตัดด้านข้างครับนี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังองค์พระนะครับนี่ฮะ เนื้อแบบโอ้โหหนึกนุ่มจริงครับ นี่ฮะ เมื่อกดพิมพ์ก็จะมีรอยปาดให้เห็นนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับตัวตัดนะครับ พระเนื้อสวยมากครับนี่ฮะ โอ้โหสุดๆครับผม นี่ครับ พระสมเด็จนะครับรายการที่ สิบเอ็ดนะครับ นี่ฮะสวยเดิมๆครับ โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับพระองค์นี้ นี่ฮะเอาสี่ร้อยครับผมรายการที่สิบเอ็ดนะครับพระสมเด็จ นี่ฮะขอสี่ร้อยบาทครับสวยเดิมๆครับ นี่ฮะหลังหลังสวยด้วยครับ หลังสวยมาก ด้านหน้าก็สวยครับเอาสี่ร้อยครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ อ่าเอา รายการที่สิบสองครับ อันนี้เป็น พระ นี่ฮะ อันนี้เป็นพระหลวงพ่อปานครับนี่ครับหลวงพ่อปาน ข้างบนจะโดนแงะหรือโดนขุดผงออกไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ เดิมจริงก็จะมีผงอยู่นะครับ ร่องรอยการแงะการแกะผงของ ชาวบ้านครับเพื่อต้องการเอาไปเป็นยาครับเป็นยา ผงของหลวงพ่อครับแต่พระก็โอเคครับเก่ามากครับ นี่ฮะ โอ้โหพระเก่าจริงครับนี่ครับ ขี่ไก่นะครับหางสามเส้นนะครับ หลวงพ่อปานขี่ไก่หางสามเส้นนะครับผม นี่ฮะ จัดไปครับพระเนื้อหาเก่า แต่ไม่มีผงนะครับโดนงัดแงะออกไปนะครับแต่องค์พระก็ยังสวยอยู่เก่าอยู่นะครับ นี่ฮะ หลวงพ่อปานนะครับ หมายเลขสิบสองเอาสี่ร้อยบาทครับนี่หลวงพ่อปานครับตัวจริงนะครับนี่ โอ้โห พระ สวยเดิมๆของหางสี่เส้น ต่อไปนะครับรายการที่ สิบสามครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จเนื้อเข้มๆมันๆอย่างนี้ครับนี่ฮะ เนื้อเข้มเนื้อเข้มเนื้อหนึกนุ่มแกร่งมัน โอ้ครบวงจรครับนี่ฮะ นี่นะครับโอ้โหสวยเดิมๆหนึกนุ่มแกร่ง นี่ฮะ เข้ม โอ้สุดๆครับผม รายการที่สิบสามนะครับ นี่ฮะ เอาสามร้อยครับผมรายการที่สิบสามเอาสามร้อยจัดไปครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่ครับ อันนี้เป็นพระปิดตาพิมพ์เล็กนะครับอันนี้เป็นพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ นี่ฮะเนื้อจะแก่น้ำมันเลยนะครับ นี่นะครับผม สวยเดิมครับนี่ฮะออกแก่น้ำมัน นี่ครับตะเข็บข้างครับ นี่นะครับ แจกแม่ครัวหลวงพ่อทองสุขนะครับหรือหลวงปู่ทองสุขวัดสะพานสูงนะครับพิมพ์เล็กๆน่ารักมากครับนี่ฮะแจกแม่ครัวนะครับ น่ารักนะครับนี่ พระออกแก่น้ำมันหน่อยนะครับ นี่นะครับผม เอาสี่ร้อยบาทครับนี่แจกแม่ครัวนะครับนี่ครับสวยๆก็ ก็เล่นกันแพงครับพื้นที่นะครับสวยๆก็ซื้อหา นี่ครับเล่นหากัน แพงครับเอานี้เอาสี่ร้อยครับแบ่งปันนะครับแจกแม่ครัวเล็กนะครับ แจกแม่ครัวเล็ก ต่อไปรายการที่ ที่ สิบห้าครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินครับขออนุญาตแกะเลยนะครับ พิมพ์นิยมครับพิมพ์นิยม นี่ฮะพิมพ์นิยมเก่าๆเนื้อ นี่ฮะริ้วจีวรคมนะครับดูความเก่าดูใบหน้านะเสียนนี่กลม โอ้ยริ้วจีวรคมนะครับฐาน สวยๆเนื้ออมเขียวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับรายการที่ สิบห้านะครับขอสี่ร้อยบาทครับนี่ครับสวยเดิมๆครับพิมพ์นิยมครับ นี่ครับขอสี่ร้อยบาทนี่ครับพร้อมกรอบเลยนะครับ สี่ร้อยบาทอ่ะรายการที่สิบห้าจัดไปครับ ต่อไปรายการที่สิบหกครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จ อีกพิมพ์หนึ่งครับที่สวยงามครับ นี่ฮะ โอ้ยพระองค์นี้ เนื้อหาจัดจ้านมากครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับผม เนื้อหาสวยครับจัดจ้านครับนี่ครับ อือหือ นี่ครับผม นี่ครับ สวยจริงครับภาพนี้ โอ้โห นี่ครับรายการที่สิบหกนะครับพระสวยนี้ต้องจัดแล้วครับ เอาสี่ร้อยบาทครับนี่ฮะรายการที่สิบหกนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ อันนี้เป็น หลวงปู่สุขครับ หลวงปู่สุขอันนี้เนื้อสำริดนะครับนี่ครับ เนื้อออกสำริดสำริดเลยนะครับนี่ฮะ นี่คือด้านข้างครับเห็นไหมครับ ด้านหลังครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมเป็นหล่อโบราณครับ นี่คือด้านข้างครับนี่ ใต้ฐานครับ อันนี้เป็นหลวงปู่สุขเนื้อสำริดนะครับ ดูนะครับผมจะให้ดู นี่ครับเนื้อออกสำริดเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับเนื้อสำริดเก่าครับภาพนี้ นี่ครับหลวงปู่สุขเนื้อสำริดนะครับ ใต้ฐานนะครับนี่ครับ หล่อโบราณนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับหลวงปู่สุขเนื้อสำริดนี่ฮะ สำริดเลยนะครับ นี่เนื้อหาโอ้โหเก่าจริงเท่านี้ นี่ครับ นี่ครับผม ปู่สุขเนื้อสำริดรายการที่สิบเจ็ดนะครับนี่ฮะเอาสี่ร้อยบาทครับผม สี่ร้อยบาทต่อไปรายการที่ อ่าสิบเจ็ดครับผม สิบเจ็ด อ่าเอาหลวงปู่ทวดครับ นี่ฮะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสวยเดิมๆครับนี่ฮะข้างหลังก็จะเป็น นี่ฮะกด กดตาลงไปอย่างนี้ครับนี่ครับ ทวดเนื้อว่านนะครับนี่ครับสวยครับผ้านี้ นี่ฮะ สวยมากๆเก่าด้วยครับผ้านี้นะครับ นี่ ผ้านี้เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับ นี้เอาเอาห้าร้อยครับผม เอาห้าร้อยบาทครับหลวงปู่ทวดตรงนี้ นี่ฮะเก่าสวยเดิมๆครับ ขอที่ห้าร้อยบาทรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้า อันนี้เป็นสมเด็จคะแนนครับสมเด็จคะแนนเป็นอีกพิมพ์ที่หายากครับของ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับอันนี้เป็น เป็นปีหนึ่งแปดนะครับอันนี้เป็นเนื้อดินครับเป็นพระค่อนข้างที่จะหายากครับ นี่ฮะ นี่ครับพิมพ์นี้หายากครับน่ารักด้วยนะครับ นี่ฮะ ส่วนมากเจอแต่เนื้อผงครับ อันนี้เป็นเนื้อดินครับหายากครับ นี่นะครับ บททบวัดชนแดนครับ นี่ครับปีหนึ่งแปดนะครับ สมเด็จคะแนนเอาห้าร้อยบาทครับสมเด็จคะแนนน่ารักของหลวงพ่อทบปีหนึ่งแปด ห้าร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบครับ ยี่สิบเอา นี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็น อ่าวัดเกตชโยนะครับอกตลอดนะครับ พระ นี่ครับพระสวยเดิมๆครับนี่ฮะ นี่ครับผม ผมจะให้ดูนะครับสวยไม่สวยนะครับดูนะครับความคม เนื้อออกแบบแก่น้ำมันเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ โอ้สวยจริงครับพระองค์นี้ นี่ฮะ นี่ครับ เส้นแตกนะครับ พระองค์นี้ฝนมานะครับนี่ครับรอยฝน เห็นไหมครับรอยฝนด้านข้างเห็นไหมครับ นี่นะครับผม อ่า นี่คือเนื้อครับเนื้อออกจากแบบโอ้โหจัดจ้านมากพระองค์นี้ นี่ครับวัดเกต วัดเกตนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับนี่ฮะสวยเดิมๆครับ นี่ครับ วัดเกตนะครับสวยเดิมๆนี่ฮะสวยจริงๆครับพระองค์นี้นี่ครับฝนมาอย่างดี พระมาอย่างนี้เลยครับ นี่ครับรอยฝนของ ขององค์พระฝนเก่านะครับไม่ใช่ว่าฝนใหม่ๆนี่ฮะ รอยฝนเก่าแล้วเนื้อเห็นเป็นจ้ำเป็นจ้ำเลยนะครับนี่ครับ เนื้อองค์พระนะครับจะออกแบบน้ำมันน้ำมัน แบบโอ้แก่ แกร่งหนึกนุ่มครับ นี่ครับ นี่ครับวัดเกตนะครับวัดเกต วัดเกตขอที่ หกร้อยบาทครับอันนี้หกร้อยบาทนะครับอันนี้กำไรบางๆครับ นี่ฮะพิมพ์สวยอย่างนี้ฟอร์มสวยอย่างนี้ฐานคมๆนี้ต้องจัดแล้วนะครับนี่ใต้ฐานครับเห็นไหมครับ หกร้อยบาทครับรายการที่ยี่สิบวัดเกตนะครับ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเอ็ดครับ อันนี้เป็นสมเด็จอีกพิมพ์นึงนะครับที่สวยงามครับ นี่ฮะเก่า สวยจริงครับพระองค์นี้ นี่ครับ โอ้โหเนื้อจัดจ้าน นี่ครับพิมพ์ นี่ครับ โอ้โหดูเนื้อครับจัดจ้านมากครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ฮะ พระสมเด็จนะครับ สวยครับพระองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับพี่ๆใด ชื่นชอบหรือสนใจนะครับขอ รูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสองครับ นี่ฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับหล่อโบราณฐานเตี้ยครับหนองหลวงครับ นี่ครับฐานเตี้ยหนองหลวงนะครับ นี่ครับ พระสวยเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับผม รูปหล่อฐานเตี้ยหนองหลวงนะครับ นี่นะครับใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้ครับ สวยเดิมๆครับนี่ครับ รูปหล่อฐานเตี้ยวัดหนองหลวงหลวงพ่อเดิมครับ โอ้โหสวยจริงนี่เป็นหล่อโบราณนะครับ นี่ฮะ เตี้ยวัดหนองหลวง องค์นี้นะครับสวยเดิมๆครับนี่ฮะ นี่นะครับ นี่ครับองค์นี้ขอราคานิดนึงนะครับเพราะว่าเจ้าของเขา รักมากครับ องค์นี้ขอที่เจ็ดร้อยบาทครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามครับ อันนี้เป็นเต่าครับเต่า เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผมจะให้ดูครับ องค์นี้เนื้อสวยมากและเก่ามากครับนี่ฮะ เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานโอ้โหดูนะครับ นี่ครับ เนื้อนี่สุดๆเลยนะครับนี่ครับ โอ้ย นี่ฮะเต่าหลวงพ่อเงินครับนี่รอยยุบรอยยุบของโลหะ นี่ด้านข้างครับนี่ด้านหลังครับ นี่ครับ โอ้โหเต่านะครับ เนื้อสวยจริงดูเนื้อจัดจ้านมากครับนี่ นี่ สุดครับนี่คือเต่าหลวงพ่อเงินครับนี่ฮะ จริงเนื้อสวยนะครับ ด้านข้างครับรายการที่ยี่สิบสามครับเต่าขอห้าร้อยบาทครับนี่ครับเก่าจริงฮะเต่าหลวงพ่อเงิน องค์สุดท้ายครับองค์ที่ยี่สิบสี่ครับ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมครับ นี่ฮะองค์นี้สวยจริง จะให้ดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ เห็นไหมครับ พระนี่มีอายุครับผม นี่ฮะ เนื้อโอ้โหเนื้อเก่ามากครับ นี่ครับผม เนื้อเก่าจริงครับพระองค์นี้ โอ้โหดู เนื้อแบบอมเขียวนะครับดูใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับใต้ฐานจะเห็นรอย นี่ครับรอยตัดช่อแทงช่อ ก็มีรอยตะไบโบราณครับแทงโบราณไว้นะ เก่าจริงครับพระองค์นี้ นี่ฮะ องค์จริงนี่สวยจริงนะครับนี่ครับการันตีเลยนะครับ พระหลวงพ่อเงินองค์นี้ นี่ฮะ ดูใบหน้าครับ แล้วดูใบหน้าของหลวงพ่อนะครับผมจะให้ดูใบหน้าของหลวงพ่อ นี่ครับเสียนนี่กลมแบบ คือแบบ ไร้ที่ติครับ นี่ฮะตานี่เป็นกลีบเป็นร่องเลยนะฮะ นี่ฮะพระเนื้อได้อายุนะครับโอ้โหเก่าจริงนะดู โอ้สุดๆครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับองค์นี้ครับทีเด็ดเลยนะครับผมมองเตียงว่า องค์นี้สวยจริงครับ นี่ฮะ เราน่ารักด้วยนะครับพระเลี่ยมมา องค์นี้ยี่สิบสี่นะครับ อันนี้ขอที่เจ็ดร้อยบาทครับ นี่เจ็ดร้อยบาทนะครับสวยอย่างนี้ต้องจัดแล้วครับนี่ โอ้สวยมากครับ นี่ฮะ พี่ๆใดที่ชอบหลวงพ่อเงินนะครับต้องจัดแล้วนะครับนี่ฮะโอ้โหดูเนื้อดูความเก่านะฮะ ดูตามซอกคอลึกๆนี่ความเก่าครับ โอ้ ไม่ใช่เนื้อสดวาวนะครับเนื้อเก่าจริงครับเนี่ย นี่ฮะเนื้อดูเนื้ออมเขียวเลยครับเห็นไหมฮะ โอ้โหเจ็ดร้อยบาทราคานี้ต้องจัดแล้วครับรายการยี่สิบสี่ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆท่านใดนะครับชื่นชอบภาพไหนสนใจภาพไหนนะครับ ขอรูปเพิ่มเติม หรือโทรมาปิดก็ได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับวันนี้ก็สวัสดีครับ